เริ่มแรกในชีวิตรู้สึกไงบ้างคะพี่กิต
อัลบั้มแรกในชีวิตจริงๆรู้สึก ตื่นเต้นมากเลยครับตื่นเต้นมากๆที่ได้ปล่อยอัลบั้มสักทีนะครับเพราะว่าตอนเด็กๆของเราก็มีความฝันที่จะอยากเป็นศิลปินเนาะแล้วก็แบบอยากมีวงเป็นของตัวเองพอเรามีวงเราก็อยากมีอัลบั้มแล้ววันนี้เราได้มีอัลบั้มแล้วสักทีนะครับเป็นอัลบั้มที่ พวกเราตั้งใจทำมากตั้งใจทุก process เลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบการทำเพลงการทำดีไซน์อัลบั้มหรือว่าการทำจัด exhibition ครับก็อยากให้ทุกคนติดตาม อยาก spoil นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าอัลบั้มก็ มันเป็นหนังสือนะครับอยากให้ทุกคนเหมือนแบบว่าให้ feel ในการอ่านหนังสือแล้วก็เปิดเพลงฟัง เปิดเพลงฟังไปด้วยอ่าใช่ทำนองนี้ครับผม
ความพิเศษที่แบบแฟนๆจะได้รับของอัลบั้มนี้มีอะไรบ้าง
ความพิเศษที่จะได้รับของอัลบั้มนี้ก็คือ spoil เลยนะอืม spoil ไปเต็มที่เลยแล้วกันเลยนะครับก็คืออัลบั้มนะครับมันจะเป็นหนังสือที่พูดเกี่ยวกับเมืองเมืองนี้นะครับก็คือถ้าพูดถึง Three Man Down เราก็พูดถึงชาวเมืองเนาะก็ Three Man Down เนี่ยได้สร้างเมืองขึ้นมาในเมืองนั้นเนี่ยมีทั้งหมดสิบเจ็ดย่านด้วยกันก็คือสิบเจ็ดเพลงหนึ่งเพลงก็คือหนึ่งย่านเลยแล้วก็ไปอ่านคำอธิบายที่เกิดจากการเขียนมั่วๆซั่วๆของผมขึ้นมาเอง
เขียนเองด้วย
ใช่ผมเขียนทุกเพลงขึ้นมาเองหมายถึงว่าคำอธิบายนะครับเป็นเหมือนการเขียนหนังสือออกไปนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆอ่าน แล้วก็คิดภาพตามว่าจริงๆแล้วอ่ะเราชอบที่จะใช้ชีวิตแบบไหน ใช้ชีวิตอยู่ในย่านย่านไหนของเมืองเมืองนี้ แล้วในอัลบั้มก็จะมีแบบ ไอ ดี card เป็นแบบ Citizen ถ้าเกิดว่าคุณซื้ออัลบั้มนี้คุณก็ได้เป็น Citizen ของชาวเมืองแล้วนะจะเป็นแบบบัตรประชาชนมีพาสปอร์ตด้วย
อ่า
นะครับคือมีทุกอย่างเกี่ยวกับการเดินทางและหนังสือก็ดีไซน์ออกมาเป็น guidebook เป็นหนังสือนำเที่ยวครับผมแล้วก็พิเศษสุดๆก็คืออยู่ที่ track สุดท้าย ผมให้เป็นบ้านของทุกคนเลยแบบว่าเราดีไซน์ออกมาเลยว่าบ้านของคุณเนี่ยมันเป็นยังไงในเมืองนี้ ใช่ครับ
แล้วเป็นไงคะคาดหวังไหมกับอัลบั้มแรก
รู้สึกว่าผมคาดหวังจนเลิกคาดหวังแล้วครับ <laughs> วง Three Man Down ผ่านการคาดหวังมาเยอะมากนะครับแล้วก็เลิกคาดหวังไปตั้งนานแล้วนะครับรู้สึกว่าใช้ชีวิตแบบสนุกสนุกดีกว่านะครับทำเพลงแบบว่าเต็มที่เราสนุกแบบไหนทำไปเลยอยากเปลี่ยนคีย์เปลี่ยนเลยอยากเป็นพังทำเลยอยากเต้นเต้นเลยเนี่ยใช่นี่คือ Three Man Down เลยครับผม
แล้วส่วนตัวกิตเต้นได้ไหม
เออผมอะเต้นได้นิดเดียวเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ชอบแบบวง K-pop นะชอบแบบ Girl Generation อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอ้ยเต้นตาม
เออ
พอวันหนึ่งเฮ้ยเราผมอยากเต้นจริงผมอยากเต้นมากอยากมีวงที่เต้นไปด้วยกันน่ะ ไม่ดูสภาพเพื่อนเลยนะครับไม่ดูสภาพมือเบสมือกีตาร์เลยนะครับเต้นออกมาไม่พร้อมกันวันนั้นถ่ายประมาณผมว่ามีห้าสิบ take อะรวมรวมมายำยำยำรวมกันน่ะถึงออกมาเป็นแบบนั้นนะครับ
อีเวนต์กลับมาแล้วคอนเสิร์ตต่างๆเป็นยังไงบ้างคะ
อีเวนต์กลับมาแล้ว คอนเสิร์ต ก็ พวกเราก็เหมือนแบบว่าก็ทำตามหน้าที่เลยครับถ้าเกิดว่ามันเล่นได้เราก็ต้องเล่นเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของพวกเราเนาะก็พอไปแล้วก็มีการแบบว่า
ป้องกันตัวเอ้ง
มาตรป องกันตัวเองให้ได้มากที่สุดครับเลี่ยงการจับมือเลี่ยงการเดินลงไปข้างล่างเวทีนะครับเล่นเสร็จเราล้างมือใส่แมสอะไรให้เรียบร้อยนะครับส่วนแฟนคลับเนี่ยก็น่ารักมากนะครับบางคนก็เลือกที่จะฉีดฉีด
สเปรย์แอลกอฮอ
ใส่เราเลยใส่เราก่อนเลยไม่ต้องพูดพี่ไม่ต้องพูดหนูฉีดก่อนเลยอะไรแบบนี้ก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับก็ ป้องกันเรายังต้องป้องกันอยู่ตราบใดที่มันยังไม่หมดไปนะครับเราก็ต้องช่วยกันครับผมคิดว่าคนเราจะต้องอยู่กับโควิดเนี่ย ไปอีกหลายปีเลยนะครับแต่ว่าก็พยายามทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
แต่ว่างี้คอนเสิร์ตกลับมาแล้วอาชีพ stream เกมของเรายังอยู่ไหมคะกับเพื่อนๆ
มอง มองตรงผมแบบแอบ แอบน้อยใจอยากเล่นเกม
ไม่รับงานแล้วอย่างนี้หรอ
รับรับ คือเอาจริงๆผมก็แบบตอนเนี้ยตอนที่เพิ่งเริ่มทัวร์ใหม่ๆผมอะไปซื้อแล็ปท็อปเลย ซื้อแล็ปท็อปซื้อทุกอย่างอุปกรณ์การ stream เกมเคลื่อนที่ แล้วก็พยายามจะ stream ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าวงเราชอบเล่นเกมกันทั้งวงอยู่แล้วครับแล้วไหนๆก็อัลบั้มก็เสร็จแล้วเนาะมันไม่มีแบบว่าต้องทำเพลงไปสักพักนึงเรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่าแล้วก็ทำ channel YouTube ปล่อยคลิปเล่นเกมไปเลยให้มันแบบสนุกสนานปาติจิกิโกะไปเลย
อ่ะสุดท้ายฝากชวนแฟนๆมาวันที่ยี่สิบห้านี้หน่อยค่ะ
ครับผมวันที่ยี่สิบห้านี้นะครับก็จริงๆมีตั้งแต่วันที่นี่ ไหนไหน ไหน
สักที่หนึ่ง
วันที่เท่าไหร่พี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบแปด สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ใช่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดวันนี้เป็นวันแถลงข่าวก็เลยเป็นสิบหก สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดนะครับก็จะมีการจัด Exhibition นะครับอัลบั้มใหม่ของพวกเรา Three Man Down นะครับและวันที่ยี่สิบห้าจะมีการแสดงสดห้าเพลงด้วยกันนะครับก็มากันเยอะๆน้องๆที่แบบมาขึ้น บี ที เอส กลับบ้านหรือว่าพี่ๆที่เลิกงานแล้วมาเดินเล่นสยามก็แวะๆกันมาได้นะครับมาดูกัน
ค่ะโอเคเป็น